ช่วงนี้แอนไม่ค่อยอ่านคอมเมนต์ ใน ที่แอนคิดว่าอาจจะ affect แอนได้ เพราะว่าตอนนี้โฟกัสเรื่องงานจริงๆแบบทำงานที่ดีที่สุด
จริงๆ ตอนนี้ยังแบบเดินหน้ากับภารกิจนางงามยังไงไหมคะ
ก็มีการปฏิบัติหน้าที่ค่ะที่ออกไปร่วมงาน อย่างเช่นวันสตรีสากลก็มีไปออกพูดคุยก็ ทำอย่างนั้นต่อค่ะ ช่วงนี้ใช่
ค่ะ เห็นพี่ปุ้ยเริ่ม plan ๆสำหรับ น้องรุ่นปีใหม่แล้วเนาะ
กับ
อ่า
2022 ใช่ไหมคะใช่ค่ะ
ใช่ใช่
เริ่มแล้ว แอนก็ยังไม่รู้อะไรมากนะคะ แต่ว่ารู้ว่าปีนี้จะเลิศมากจริงๆ
จะได้ส่งต่อมงกุฎแล้วแบบความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะแบบแป๊บเดียวผ่านปีเราไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แอนรู้สึก มันก็มีความแบบ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า bitter sweet คือแอนก็ดีใจแทนคนต่อมานะคะ เพราะแอนรู้ว่าจะมีประสบการณ์เยอะมาก มีการเรียนรู้ได้เยอะมาก และสำหรับแอนแอนก็รู้ว่าแอนได้เติบโตมากขึ้นหลัง ได้มีตำแหน่งนี้ค่ะ แล้วก็ ตื่นเต้นนะอยากรู้ว่า อนาคตของแอนมันจะดูยังไง
เออเอาจริงๆที่ผ่านมาเราก็เจอกระแสอะไรมาเยอะแยะถือว่าตอนนี้แข็งแกร่งหรือยังคะ
ใช่ เชื่อค่ะ เชื่อว่าแข็งแกร่ง เชื่อว่ารับมือได้มากขึ้น แต่ว่า ถ้าพูดว่าแข็งแกร่ง พร้อมกันแอนก็อยากพูดว่าคนก็เป็นมนุษย์ก็มีความรู้สึกเหมือนกัน แอนก็คิดว่า เราก็ควรมาคิดเรื่อง cyberbullying นิดหน่อย เราอาจจะเป็นคนแข็งแกร่ง แต่ว่า at the end of the day เราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง
ค่ะ จริงๆยังมีวิธีจัดการความรู้สึกอะไรได้ดีขึ้นยังไงไหมคะ
เดี๋ยวนี้อะค่ะแอนอยากยอมว่าแอนจัดการอารมณ์ได้ดีแอนรู้ว่าอันไหนแอนปล่อยวางได้ แล้วอันไหนที่แอนปล่อยวางไม่ได้ แล้วอันที่แอนปล่อยวางไม่ได้ค่ะแอนก็โชคดีว่าแอนคนรอบข้างแอนอะ
ค่ะ
support แอนเสมอแอนก็มีการพูดคุยกับเขา มีการระบายความรู้สึก แล้วก็ การที่ทำอย่างนั้นได้ค่ะแอนคิดว่าเราจัดการกับ กระแสที่อาจจะไม่ดีได้
ยังมีอะไรที่มันมากระทบความรู้สึกเยอะอยู่ไหมคะตอนเนี้ย
ช่วงนี้แอนปล่อยวางได้เยอะแล้วอะค่ะแอนเลือกว่าจะดูชีวิตของแอนในมุมที่ดี ในมุมที่แอนพัฒนาได้ตลอด
ค่ะ
แอนก็ ตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะ
ค่ะอย่างงาน
แล้ว ล่าสุดได้เช็คบ้างไหมครับว่ากระแสมันแบบเบาลงไปบ้างยังแบบ
อะไรนะคะ
กระแสพวกบูลลี่เบาไปลงไปบ้างยัง
อุ๊ยขอโทษค่ะไม่ได้ยินเลยอะ
กระแสแบบพวกบูลลี่อะครับเบาลงบ้างหรือยังได้ส่องแบบพวกคอมเมนต์อะไรอย่างงี้บ้างไหมครับ
ไม่ค่ะ ไม่ช่วงนี้แอนไม่ค่อยอ่านคอมเมนต์ ใน ที่แอนคิดว่าอาจจะ affect แอนได้ เพราะว่าตอนนี้โฟกัสเรื่องงานจริงๆแบบทำงานที่ดีที่สุด แล้วก็เชื่อว่าคนที่ไม่ชอบเราเขาก็ไม่ชอบเราแล้วเป็นสิทธิ์ของเขาแอนก็มีหน้าที่ที่ต้องทำงานต่อทำงานให้เต็มที่ต่อค่ะ
จริงๆมีเอาเรื่องกฎหมายมาจัดการไหมคะที่ผ่านมาที่แบบเราเจอมาอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ต้องให้แม่ปุ้ยคุยค่ะ ใช่ต้องให้ฝั่ง TPN พูดคุยเองแอนไม่ได้รู้อะไรมาก แต่ว่ารู้ว่าแม่ปุ้ยก็ดูเรื่องนี้อยู่ค่ะ
เราอยากจะจัดการให้มันแบบเป็นเด็ดขาดให้เขาได้รู้สึกบ้างไหมว่า ไม่ควรจะไปบูลลี่คนอื่น
โทษนะ
เราสนใจจะใช้กฎหมายแบบจัดการกับเขาไหมเพื่อให้เป็นตัวอย่าง
ไม่ได้
ก็ อาจจะต้องมีคืออันไม่รู้จริงๆฝั่งนี้มันต้องมาจากแม่ปุ้ยจริงๆต้องให้แม่ปุ้ยมาพูดเองค่ะใช่ค่ะ
ครับจริงๆมีเคสตัวอย่างบ้างหรือยังครับที่แบบว่าไปถึงเรื่องดำเนินคดีอะไรพวกเนี้ย
อันนี้ไม่ทราบค่ะ
ยัง
ใช่ค่ะ
แม่ปุ้ยดูอยู่
คือยังไม่ได้คุยกับแม่ปุ้ย
แม่ปุ้ยดูอยู่คือก็มีบางคอมเมนต์แล้วค่ะที่หนักพอสมควรแล้วก็ควรเป็น case study แต่ว่า ก็ต้องปล่อยฝั่งที่เพี้ยนแล้วค่ะ
พูดถึงงานวงการจริงๆตอนนี้มีสนใจด้านอื่นหรือสนใจอะไรเป็นพิเศษไหม
เออ ได้ทำอะไรหลากหลายมากขึ้นเป็นยังไงบ้างครับแต่งานในวงการ
ก็ อย่างแรกก็งงว่าตัวเองร้องเพลงเป็นเนาะ <laughs> คืออันที่ตื่นเต้นมากที่สุดสำหรับแอนตอนนี้ก็รับบทร้องเพลงได้แล้ว แต่ว่า ยังอยากเป็นนางร้ายอยู่ ยังไม่เปลี่ยนค่ะ
เออติดต่อมาบ้างหรือยัง
มี มีบ้างหรือยังครับ
<laughs> ยังค่ะ
แล้วนี่
ต้องหาพระเอกสูงกว่าก่อนเนาะ
จริงๆเรากังวลเรื่องตรงนี้ไหมอย่างเรื่องความสูงอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่นะคะแอนคิดว่า คือเข้าใจค่ะว่าแบบ ว่าแอนเป็นลูกครึ่งก็ได้สายฝ่ายของพ่อมาเรื่องความสูงก็ยากนิดหน่อยสำหรับประเทศไทยแต่ว่าก็มีพระเอกสูงอยู่นะมาได้
บทนางเอกติดต่อมานี่ไม่รับจะรับบทนางร้าย
ใช่ค่ะอุ๊ยเปิดใจพูดอย่างนี้ดีกว่าเปิดใจแต่ว่าในใจอยากเป็นนางร้าย
คือมั่นใจว่า inner นางร้ายเรามาเต็มได้แน่นอน
<laughs> มาเต็มค่ะ
มันมีซ้อม
แล้วทำไมถึงยากเออ
อยากเป็นนางร้าย อยากเป็นนางร้ายขนาดนี้เรามีใครเป็นนางร้ายไอดอลปะเนี่ยที่อยากเป็นอย่างคนดังเนี่ยคนนี้
Angelina Jolie
โอ้
อ๋อ
ไปเป็น
เขาเลิศเขาร้ายลึก
จากเรื่องไหนจากเรื่องไหนเป็นพิเศษ
The Tourist
ก็คืออาจจะเป็น
เขาก็แบบต่างนางเอกเนาะ
นางร้ายในแบบความร้ายลึกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่เราแบบสนใจ
ใช่ค่ะไอคิดว่ามีความหมายมีแบบการแสดงที่แบบ คือสุดยอดจริงๆใครดูแล้วก็ต้องยอมอะค่ะก็อยากฝึกให้ถึงจุดนั้นให้ได้
ค่ะ จริงๆเรื่องการแสดงตอนนี้คือมีแบบฝึกฝึกซ้อมๆเรียนๆอะไรอย่างงี้ไหมไหม
ก็มีเริ่มมีค่ะเริ่มจะได้แบบถ้ามีงานเข้ามาจะได้พร้อม ก็มีฝึกแล้วก็โชคดีว่าผู้จัดการแอนนะคะก็มาสาย acting ก็มีการแบบเรียนในนั้นแล้วก็กำลังจะมีการเรียนกับครูด้วยใช่ค่ะ
เรียกว่าเตรียมความพร้อมไว้ก่อนเลย
ใช่ค่ะใช่
โอกาสจะได้เห็น อีกนานไหมครับ
ก็ลุ้นพร้อมกันแหละเนาะ <laughs> รอดูค่ะแอนก็ตอนนี้ก็ ยังมีหน้าที่ MUT ที่ต้องปฏิบัติอยู่ก็รอทำอย่างนี้ก่อน
เดี๋ยวอีกไม่นานใกล้จะหมดวาระของเราแล้วอะไรเงี้ยมีเตรียมเซอร์ไพรส์อะไรพิเศษให้แฟนๆมิสยูนิเวิร์สได้ชมบ้างไหม
ถ้าเป็นเซอร์ไพรส์แอนก็บอกไม่ได้สิคะ <laughs> ตอนนี้ยังแต่ว่ารู้ว่าปีนี้จะปังกว่าปีที่แล้วก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
อืม